พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต ในวันมาฆปุณณมี พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระโอวาทอันเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ในมหาสันนิบาตนั้น โอวาทปาติโมกข์หัวใจพระพุทธศาสนา พระโอวาทนี้ประมวลพระพุทธวาทะ ประมวลพระพุทธศาสนาด้วยข้อความเพียงสามคาถากึ่ง ฉะนั้นพระโอวาทนี้จึงเป็นที่นับถือว่าแสดงหัวใจของพระพุทธศาสนา ตามที่ท่านพระธรรมสังคหกาจารย์ได้รวบรวมไว้ดังนี้ ขันติ ปรมัง ตโป ตีติขา ขันติคือความทน เป็นบรมตบะ นิพพานังปรมัง วทันติพุทธา พระพุทธคือพระผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า นิพพานเป็นอย่างยิ่ง นหิปปชิโต ปรูปคาติ สัมโน โหติ ปรัง วิเหทยันโต บรรพชิตคือนักบวช ผู้ยังทำร้ายผู้อื่นอยู่ เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าสมณะ นี่เป็นพระคาถาแรก พระคาถานี้แสดงพระพุทธวาทะ คือวาทะของพระพุทธะ ที่แปลว่า พระผู้รู้ไว้สามข้อ ขันติ ความทรมานเป็นบรมตบะ นิพพาน เป็นบรมธรรม บรรพชิต คือนักบวช ผู้ยังทำร้ายผู้อื่น เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ มีข้อที่ควรทำความเข้าใจ คือในคาถานี้ใช้คำว่าพุทธะ เป็นพหุวจนะ คือแปลว่า พระพุทธะทั้งหลาย ซึ่งหมายความว่ามีมาก ในที่อื่นได้แสดงพระพุทธะ คือผู้รู้ไว้เป็นสามจำพวกคือ พระสัพพัญญพุทธะ พระพุทธะผู้รู้ทั้งหมด หรือพระสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธะผู้รู้เองชอบ หมายถึงท่านที่ตรัสรู้พระธรรมด้วยพระองค์แล้ว สอนผู้อื่นให้รู้ตามไปด้วย จนถึงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้น ตั้งพุทธบริษัทขึ้น พระปัจเจกพุทธะ พระผู้รู้เฉพาะองค์ คือเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยตนเองเหมือนกัน แต่ว่ารู้เฉพาะตนเท่านั้น ไม่สอนให้ผู้อื่นรู้ พระพุทธจำพวกนี้ไม่ได้ตั้งพระพุทธศาสนา ไม่ได้ตั้งพุทธบริษัทขึ้น เป็นผู้รู้เฉพาะตน พระอนุพุทธะ คือพระผู้รู้ตาม หมายถึงเป็นพระสาวกพุทธะ คือเป็นผู้รู้ ซึ่งเป็นผู้ฟัง เป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าจำพวกที่หนึ่ง ได้แก่พระอรหันตสาวกทั้งหลาย พระพุทธมีสามจำพวกดังกล่าวมา และก็ล้วนมีวาทะ คือถ้อยคำตรงกันดังที่กล่าวมานั้น พระพุทธวาทะข้อที่หนึ่ง ขันติคือความทนทาน เป็นบรมตบะ ขันตินั้น แปลกันว่า ความอดทน จำแนกออกไปโดยในหนึ่งเป็นสอง คือ อธิวาสนขันติ และตีติขาขันติ ขันติสองอย่าง อธิวาสนขันติ แปลว่า อดกลั้น ตามศัพท์แปลว่า ทำให้ยับยั้งอยู่ ขันติ คือการทำให้ยับยั้งอยู่ อันหมายถึงความอดกลั้นนี้ เป็นขันติสามัญ ดังเช่นเมื่อได้รับความลำบาก อันเกิดจากทุกขเวทนา ในเวลาป่วยไข้ ได้รับความตรากตรำ ในเวลาที่ถูกเย็น ถูกร้อน ต้องหิว ต้องกระหาย เป็นต้น ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจ ในเวลาที่ถูกว่ากล่าวกระทบกระทั่ง ร่างกายก็รู้สึกเป็นทุกข์ เพราะความลำบาก หรือเพราะความตรากตรำนั้น จิตใจก็รู้สึกเป็นทุกข์ เพราะความเจ็บช้ำน้ำใจนั้น ผู้ที่ไม่มีขันติ คือความอดกลั้น เมื่อได้รับความลำบาก เช่น เวลารับความทุกขเวทนา ในเวลาป่วยไข้ก็ร้องครวญคราง ได้รับความลำบากตรากตรำ ก็มักทนไม่ได้ ได้รับความเจ็บใจก็ทนไม่ได้ จะต้องผลุนผัน กระทำการตอบแทนออกไป ดังที่ปรากฏเป็นเรื่องราววิวาทโต้เถียง หรือการทำร้ายกันและกัน แต่ว่าผู้ที่มีอธิวาสนขันติ คืออดกลั้นเอาไว้ได้ ก็พอยับยั้งเอาไว้ ได้รับความลำบาก ก็ยับยั้งเอาไว้ ได้รับความเจ็บใจ ก็ยับยั้งเอาไว้ แต่ว่าความทุกข์กายทุกข์ใจยังมีอยู่ กลั้นเอาไว้เท่านั้น ถ้ากลั้นเอาไว้ได้ ก็เป็นการปกติเรียบร้อย ถ้ากลั้นเอาไว้ไม่ได้ ก็ต้องมีอาการ หรือมีความประพฤติไปตามที่จะเป็นควบคุมไว้ไม่ได้ ฉะนั้น อธิวาสนขันติ ขันติคือความอดกลั้น ยับยั้งเอาไว้นี้ จึงจัดเป็นขันติสามัญ และชื่อว่าเป็นตบะ คือทำเป็นเครื่องแผดเผากิเลสเหมือนกัน คือว่าได้อดกลั้นเอาไว้ได้ และก็แผดเผากิเลสส่วนนั้นไว้ได้ กิเลสไม่ลุกฮือขึ้นมาทำให้เสียหาย แต่ก็เป็นตบะอย่างสามัญ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า ตีติขาขันติ ขันติคือความทนทาน ที่กล่าวไว้ในพระโอวาทนี้ ขันติคือความทนทานนี้ เป็นขันติที่สูงขึ้นมาก หมายถึงเป็นขันติทางจิตใจที่ได้ปฏิบัติมาในขันติสามัญนนั่นแหละ จนมีจิตใจแข็งแกร่ง ทนทานต่ออารมณ์ที่มายั่วต่างๆ อารมณ์ที่มายั่วต่างๆนั้น จะมายั่วให้ชอบก็ตาม ให้ชังก็ตาม ให้หลงก็ตาม จิตใจที่ประกอบด้วยตีติขา คือความทนทาน
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการแผ่นดินธรรมนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านมาฟังธรรมในช่วงเช้านะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ภายในวัด เทพธิดารามวรวิหารครับ เพราะผมได้รับเกียรตินะครับจาก พระวิสุทธิวราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดารามวรวิหารครับกราบนมัสการครับ
สาธ
พระอาจารย์ครับ
ุ
หัวข้อในการสนทนาในวันนี้ครับ เราจะพูดถึงเรื่องของรวยจนไม่ได้ดูที่เงินครับ
อือฮึ
เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอเราพูดถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งเนี่ยก็มักจะเอาเงินเป็นตัววัดนะครับ
อือฮึ
อยากจะให้ท่านได้เมตตาแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรวยความจน ถ้าเราไม่เอาเงินเป็นบรรทัดฐานแล้วเนี่ยเราวัดจากอะไรได้อย่างอื่นอีกบ้างครับ
ถ้าหากว่าพูดกันในทางธรรมะหรือว่าในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พระพุทธเจ้ายกย่องคนดี
ครับ
มากกว่าเงินทอง นะยกย่องบัณฑิต มากกว่าเงินทอง
ครับ
นะหลายๆแห่งพระองค์ตรัสตรัสเรียกคนยกย่องคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มองถึงเรื่องทรัพย์สมบัติหรือว่าเอ่อเครื่องประดับอย่างอื่น
ครับ
แต่ทรงมองถึงคุณธรรมหรือว่าคุณงามความดีที่มีอยู่ในตัวตนของบุคคลนั้นๆนะ
ครับ ซึ่งถ้าเราย้อนไปเนี่ยผมมองว่าพระองค์ท่านก็เป็นต้นตัวอย่างที่ดี เพราะท่านเองเนี่ยมีทั้งทรัพย์มีทั้งสมบัติมากมายนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าเกิดมาเป็นกษัตริย์แต่
อืมอืม
พอถึงวันหนึ่งเนี่ยท่านก็อยากที่จะ
อืม
ศึกษาในเรื่องของธรรมในเรื่องของความจริงแห่งชีวิต
อืม
ก็สละทุกอย่างแล้วก็มาบวช
ใช่ ใช่อืม
นะครับ
อืม
จุดตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าการมีทรัพย์สินสมบัติก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองในเรื่องของความสุข
ไม่ใช่สำคัญที่สุดไม่สำคัญที่สุดแต่ว่าไม่สำคัญเลยก็ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
<laughs> ก็สำคัญระดับหนึ่งพระองค์ไม่ไม่ทรงตำหนิคนมีทรัพย์นะไม่เคยมีตรงไหนที่พระองค์ตำหนิคนมีทรัพย์
ครับ
แต่ว่า ทรง ส่งเสริมให้ใช้ทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ให้แปลงทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ให้ใช้ทรัพย์นั้นสร้างคุณงามความดีสาธุ
ครับ ครับ โอ้เพราะงั้น ในคราที่พระองค์ท่านได้ตรัสรู้ออกมาเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าวันเนี้ย
อืม
เงินทองอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับ
อืม อืม
ความสุขที่จะได้รับจากการเป็นคนดีหรือการที่จะเข้าใจในทางเดินแห่งชีวิตอย่างเงี้ยครับพระองค์ท่านเล็งเห็นอะไร
อืมอืม
ในส่วนนี้ครับ
พระองค์ลงเห็นเล็งเห็นสัจธรรมความจริงของชีวิตมากกว่านะเพราะว่า
ครับ
ความจริงและชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่าจะเกิดมาร่ำรวยหรือยากจนเนี่ยทุกคนมีสามัญลักษณะเหมือนกัน
ครับ
เกิดแก่เจ็บตาย
อืม
ไม่รอดแม้แต่รายเดียวให้ใหญ่มาจากไหนให้เลิศมาจากไหนให้รวยขนาดไหนแต่ว่าตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์อันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงค้นพบและทำให้คนเนี่ยละอัตตาได้มากถ้าได้ศึกษาเรื่องนี้มาก
ครับท่านก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงจุดตรงนี้
ๆใช่ อืมอืมอืมใช่
ก็เลยได้เริ่มการทำการเผยแผ่ในสิ่งที่ท่านตรัสรู้ออกมานะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าหากว่าเราได้ดูพระจริยวัตรของพระองค์เนี่ยเมื่อพระองค์เผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยพระองค์ไม่ใช่เลือกคบหาสมาคมเฉพาะคนรวยนะ
ครับ
บางครั้งพระองค์ไปโปรดคนยากจนก็มี โปรดคนขอทานก็มีใช่ไหมโปรดคนยากจนเข็ญใจมีมีหลายเรื่องราวในพระสุตตันตปิฎกที่พระองค์ได้ทรงโปรดบุคคลเหล่านั้นเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็น
ครับ
symbol หรือว่าเป็นเป็นแบบอย่างให้กับพระหนุ่มเณรน้อยเราได้ด้วยว่าเวลาที่เราเอ่อใช้ชีวิตเป็นสมณะเนี่ยเป็นนักบวชเนี่ยเราก็ต้องมีความเป็นกลาง
ครับ
กับคนทุกระดับ
อืม
นะอย่างอาตมาภาพเนี่ยพูดจริงๆก็บางทีก็แอบนอยนิดนึงนะ <laughs> แอบระบายนิดนึงเคยมีคนแซวบอกว่า ท่านเจ้าคุณเนี่ย ทำไม ชอบเอารูปคนที่มาถวายอาหารนะ ไปลงใน เฟซบุ๊ก ขอบคุณเขาบางทีมีกล้วยหวีเดียวมีก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวเงี้ยก็มาลงทำไมให้เสียเวลา แล้วก็บอกว่าฉันมีความเป็นกลางฉันให้เกียรติคนทุกคนที่เขาทำความดี
ครับอืม
ไม่ว่าจะก๋วยเตี๋ยวถุงเดียวกล้วยหวีเดียวฉันก็เอาลงฉันก็ขอบคุณ
ครับ
ด้วยคุณจะมาเยอะๆมาแบบเต็มโต๊ะมาฉันก็ขอบคุณนั้นฉันไม่ได้เลือกว่าคนยากคนจนหรือคนมีคนรวยแต่ฉันเลือกดูที่ใจเขาใจเขาดีใจเขาประเสริฐเขามีจิตคิดจะให้อ่ะเขาละกิเลสได้เนี่ยตรงนั้นเป็นสิ่งที่ฉันยกย่องเขา
ครับ
เพราะนั้นใครจะว่าฉันก็เรื่องของคุณ <laughs> ใช่ใช่
และการเข้าถึงการทำบุญจริงๆก็
อืม
ใครก็ทำได้
ใช่ใช่อืม
นะครับเมื่อกี้พระอาจารย์ได้เกริ่นมาแล้วบอกว่าการที่
อืม
วงจรชีวิตของคนเราเนี่ยต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเพราะฉะนั้นในช่วงชีวิตเนี่ย
อืม ใช่ อืม
ทำอย่างไรอะครับที่เราจะสามารถ เอา วัฏจักรเหล่านี้มาทำให้มันเกิดความร่ำรวยแห่งชีวิตในเชิงของพระพุทธศาสนาครับ
ก็คือพัฒนาตนเอง เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาเพื่อพัฒนาตนเอง
ครับ
นะถ้าเราไม่พัฒนาเราก็จะอยู่กับที่หรือไม่อาจจะเผลอตกต่ำลงไป
อืม
นั้นการที่เราได้พัฒนาตนเองด้วยการ ปฏิบัติธรรมหรือว่าขัดเกลากิเลส
ครับ
ฝึกจิตฝึกใจของเราให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดี อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะจะเป็นการพัฒนาตัวเราให้อัพขึ้นไปเรื่อยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การฝึกให้มีเมตตาให้ทานอัพขึ้นไปรักษาศีลอัพขึ้นมาเป็นฝึกจิตเจริญจิตภาวนา
ครับ
จิตใจเราก็จะค่อยๆสะอาดขึ้นเหมือนเอ่อถูกซักฟอกให้สะอาดขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งกิเลสเบาบางลงเราก็จะได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปในภูมิที่ดีกว่าจนกระทั่ง
ครับ อืม
สิ้นสุด ก็คือเอ่อหมดกิเลสนะ
ที่ ครับ
พ้นจากวัฏสงสาร
ที่เราเรียกว่าอริยทรัพย์คือ
ถูกต้อง
สิ่งเหล่านี้
นะทานศีลภาวนาแล้วไม่ใช่ไปคิดไกลหรอกทานศีลภาวนาก็เริ่มที่ตัวเรานี่แหละอืมอืม
ครับ ในเงินเนี่ยเราไปเรามีเงินเราไปฝากธนาคารได้ใช่ไหม
อ่าอ่า
เรามีทานมีบารมีพวกเนี้ยมันมีที่ฝากไหมครับ
ไม่ต้องไปฝากแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปฝากเพราะว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม
สะสมยังไงดีครับ ครับ
ความดีนะเป็นเป็นมันเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นไม่มีธนาคารที่ไหนก็รับฝากหรอกอืมคือมันติดตัวเราไปเหมือนเงาตามตัวอยู่แล้ว
อ๋อทำไว้ก็จะสะสมไว้ในตัวเราเอง
มัน ใช่มันสะสมสะสมตรงไหนเอ่ยสะสมตรงที่ตอนที่เราทำเนี่ยอย่างท่านพิธีกรเนี่ย วันนี้วันเกิดสมมตินะอยากจะใส่บาตรพระสักเก้าองค์
ครับ
นะเตรียมวางแผนคืนนี้เตรียมจัดข้าวของใส่ตะกร้าใส่ถาดนะผูกริบบิ้นผูกโบนะ ถึงถึงตอนเช้าลุกมาแต่เช้ามาตั้งโต๊ะหน้าบ้านรอพระเดินมาใส่บาตรถามว่าตอนนั้นจิตใจดีไหม
ดีครับ
จิตใจดีจิตใจผ่องใสไหม
ผ่องใส
ผ่องใสมีความสุขเพราะว่าเรากำลังทำความดีเราวางแผนนะจินตนาการเอาไว้แล้วก็ทำตามนั้น
ครับ
เนี่ยทุกขั้นตอนของการทำความดีเนี่ย จิตเนี่ยมันคือกล้องดิจิทัลที่ยังชั้นดีเลย มันสะสมก็คือมันเก็บบันทึกภาพ ไว้เป็น ดี เอ็น เอ ใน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 จิตของเราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อเราเอ่อทำความดีทุกครั้งเนี่ยถูกบันทึกเอาไว้ในจิตเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมันติดเป็น ดี เอ็น เอ ไปแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปฝากใครที่ไหนทางนั้นนะไม่ต้องไปฝากกัน
มันก็จะฝังลึกอยู่ในตัวเรา
มันฝังลึกอยู่นั้นนั้นเมื่อเราตายไปในจิตดวงเก่าดับไปจิตดวงใหม่ไปปฏิสนธิมันก็ก๊อปปี้เอา ดี เอ็น เอ ตามไปด้วย
อืม
เห็นไหมมันก็ทำให้เราประณีตขึ้น
ก็เลยทำให้ภพหน้าชาติหน้า
ใช่
มันก็จะมีสิ่งเหล่านี้ติด
ใช่
ตามตัวไปด้วย
ใช่ใช่
ซึ่ง เพราะฉะนั้นการที่ เราเกิดมาในชาตินี้เนี่ย
อืมอืม
มีอะไรที่แตกต่างกัน มันน่าจะเป็นผลจากการที่ การ มีอริยทรัพย์สะสมมา
ถูกต้องถูกต้อง
จากชาติปางก่อนไหมครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายมากก็เห็นได้อย่างท่านพิธีกรก็ดีอาตมาก็ดีโยมที่นั่งกันอยู่เนี่ยช่างภาพเนี่ยเราเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
อืมเราไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมรูปร่างหน้าตาการศึกษาทรัพย์สมบัติการยากง่ายของการหาเงินหาทอง
ครับ
ครอบครัวปัญหาต่างๆทุกคนอาจจะมีแต่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
ความเข้มข้น <laughs> ความมากความน้อยไม่เหมือนกันนี่เพราะอะไรเพราะนี่ก็เพราะว่าการที่เราพัฒนาตนเองมาไม่เท่ากัน
ครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการฝึก
เพราะฉะนั้นชาตินี้พอเกิดมาก็เป็น
การพัฒนา ใช่
บุญที่จะได้มาสะสมสร้างอริยทรัพย์เพิ่มเติม
ใช่ใช่ อืมอืม
นะครับ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้
อืม
มีทรัพย์ ภายในที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ไม่ต้องฝากธนาคาร
ครับ
<laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นทรัพย์ภายใน <laughs> จับต้องไม่ได้
ครับ
นั้นแต่ว่ามันมันเป็นดีเอ็นมันมันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วมันตามเราไปได้ตลอดทุกภพทุกชาติข้ามภพข้ามชาติได้ด้วย
ครับ
อืมอืม
แล้ววันที่เราจะรู้ตัวได้ยังไงครับว่าวันนี้เรามีทรัพย์เหล่านี้เพียงพอแล้ว
อือหืออันเนี้ยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราอืมถ้าเรามีความสุข
ครับ
ยืนเดินนั่งนอนอยู่กับบ้านออกไปนอกบ้านเข้าสังคมถ้าเรามีความสุขเมื่อไหร่นั่นคือเรามีอริยทรัพย์
ครับ
นะเรามีความสุขสุขที่เกิดจากการไม่เบียดเบียนใครสุขที่เกิดจากการมีศีลมีธรรม
ครับ
สุขเราเนี่ยมันละเอียดอ่อนกว่านะสุขที่ได้จากการให้จากการช่วยเหลือจากการเอื้อเฟื้อบุคคลรอบข้างนี่คืออริยทรัพย์ที่มีอยู่ในตัวเรามันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ไปไหนเนี่ยไม่มีคนรังเกียจนะเป็นเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ
ครับ
<laughs> นะไม่ร้อนชุ่มเย็นนะคนที่มีอริยทรัพย์จะอารมณ์ประมาณนี้
ครับ แสดงว่านอกจากตัวเราที่จะได้อานิสงส์ของการมีทรัพย์มีความสุขแล้วเรายังสามารถ
ใช่ อืม อืม ใช่
เผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่คนรอบข้างก็จะได้อานิสงส์เหมือนแสงสว่างของพระจันทร์น่ะใช่ไหมมันก็แผ่ไปทุกที่ใช่ไหมที่ทุกคนมองเห็นได้อะใช่ไหมไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งอืม
ครับ ครับ แล้วมันเกี่ยวข้องไหมครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดวันนี้
อืม
การที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะนำมาซึ่งทรัพย์ในรูปแบบของเงินหรือความมั่งมีอย่างอื่นเกิดขึ้นด้วย
เออ ถ้าถามว่ามันมันมันเป็นไปได้ไหม มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเราเป็นคนมีศีลมีธรรม
ครับ
อยู่ประจำตัวประจำใจเราทำแต่คุณงามความดีคือเป็นคนดีอะนะ
ครับ
เมื่อเราเป็นคนดีเนี่ย สมมุติว่า ท่านพิธีกรเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยจะเลือก ผู้จัดการสักคนหนึ่งนะให้ดูแลบริษัทของเราเนี่ย
ครับ
ระหว่างคนมีศีลกับคนไม่มีศีลเนี่ยคนมีธรรมคนไม่ธรรมท่านจะเอาคนไหน
อ่าก็คนมีศีลไว้ใจได้นะครับ
ใช่ เออแล้วคนมีศีลได้รับเลือกเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าแผนกเงินเดือนสูงไหม
ครับ ก็เงินเดือนสูง
เป็นทรัพย์ได้ไหม
ก็เป็นทรัพย์ขึ้น
ใช่แปลงเป็นทรัพย์ได้
ครับ
คนดีๆคนมีความดีคนมีคุณธรรมเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ได้สีเลนะโภคสัมปทาตอนที่พระสรุปศีลไง
ครับ
แต่ไม่ได้ทรัพย์จะลอยมามาแบบโอ้โหแบบถูกหวยรวยโปมาแบบมาไม่ไม่ควรจะได้ไม่ใช่เกิดจากการที่เราประพฤติปฏิบัติชอบแล้วมันจะเป็นหนทางเป็นเส้นทางให้เราเนี่ยได้ยศได้ตำแหน่งได้รับยกย่องได้รับเงินเดือนได้รับสิ่งต่างๆมันก็จะกลายเป็นโภคทรัพย์
ครับ ครับ
เกิดขึ้นได้
ซึ่งพอได้มาแล้วเราก็
อืมอืม
เอาทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยมาทำให้เป็นอริยทรัพย์ต่อ
อืม บัณฑิตต้องคิดอย่างนั้นแต่ถ้าคนพาลก็ไม่คิดอย่างนั้น
ครับ
<laughs> ถ้าเราเป็นบัณฑิตเนี่ยเป็นคนฉลาดนะไม่โง่เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าที่เราได้มาเนี่ยเพราะเราทำคุณงามความดีเราต้องต่อยอดเอาไว้มันเหมือนวีซ่า
ครับ
เหมือนเราไปไปในประเทศที่มันสวยงามเจริญรุ่งเรืองเราอยากอยู่นานๆเนี่ยเราก็ต้องต่อวีซ่า
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
เอาทรัพย์นั้นมาทำให้เรามีความสุข
เออ ให้มีมีอริยทรัพย์
อริยทรัพย์
ยืนยาวยั่งยืนแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเราก็สังคมรอบข้างด้วย
ครับ แล้วพอทำไปเรื่อยๆมันก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ
มันจะมันจะชินมันจะชินด้วยแหละมันจะเป็นความเคยชินคนที่ทำดีบ่อยๆเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการทำความดี
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะความดีถ้าคนคนที่เขาทำจนชินจนอะไรเป็นเรื่องง่ายปกติเหมือนคนที่ใส่บาตรประจำนะอ่ะ
ครับ
พออ่ะหกโมงเช้าเฮ้ยได้เวลาใส่บาตรแล้วต้องลุกแล้วนะมาดูที่เตรียมอะไรพร้อมหรือยังมาจี้ลูกน้องหรือมาเตรียมเองก็แล้วแต่ไปยืนรอเดี๋ยวพระจะมา แต่ถ้าคนไม่เธอทำมันก็เฉยๆไปเรียกใส่บาตรอู้ไม่เอาตื่นเช้าง่วงนอนอยากพักผ่อนเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเห็นไหมมันก็คนคนละอย่างกันเลยนะ
ครับ โอกาสในการสะสม
อะไรที่เราทำใช่
ทรัพย์บารมีก็ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นก็
ต่างกันต่างกัน อืม
แตกต่างกันตรงนี้นะครับพระอาจารย์ครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับเดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นเดือนที่มีความสำคัญต่อ
ใช่ใช่ อืมอืม ใช่ อืม
สุนทรภู่กวีเอกของรัตนโกสินทร์เรานะครับ
อืมฮึ
ได้ข่าวว่าทาง วัดเทพธิดารามกำลังจะจัดงานยิ่งใหญ่อยากให้ท่านประชาสัมพันธ์งานนี้ให้ญาติโยมทางบ้านได้รู้จักด้วยครับ
อืม สาธุก็ปีนี้เป็นปีที่ครบ สองร้อยสามสิบแปด ปีชาตกาลของสุนทรภู่กวีเอกของโลกว่า The Great Poet of the World เพราะฉะนั้นทางวัดเทพธิดารามซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เป็นสุนทรภู่มิวเซียมเนี่ยก็
ครับ
ตั้งใจจะทำบุญพิเศษปีนี้ก็คือจะ นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์เก้ารูปแล้วก็ มีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารถวายสังฆทานอุทิศให้กับ สุนทรภู่ซึ่งเป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงให้กับสังคมประเทศไทยทำให้ยูเนสโกประกาศให้เป็นกวีเอกของโลกมีรูปปั้นอยู่ที่มาดามทุสโซที่ลอนดอนนะนี่ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของงานในภาคเช้าส่วนถ้าเป็นภาคบ่ายก็จะเป็นกิจกรรมเรียกว่าส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยยกย่องสุนทรภู่
ครับ ครับ ครับ
หลากหลายรูปแบบเช่นมีการประกวด ร้องกลอนรำพันพิราบ การประกวดแต่งกายย้อนยุควรรณกรรมพระอภัยมณี
อืม ครับ
การวาดภาพวรรณกรรมพระพระอภัยมณี
ครับ
นางยักษ์นางเงือกนางละเวงชีเปลือยมณีมังกรมาพึบพลับเลยนะเด็กๆก็จะสนุกกัน
ครับ
นี่เป็นกิจกรรม
จำกัดอายุไหมครับคนที่จะเข้าร่วมกิจกรรม
ถ้าเป็นเรื่องของการ แต่งกายย้อนยุคไม่จำกัดเลยตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่แต่การร้องกลอนอาจจะแบ่งช่วงนะการร้องกลอนแบบเพราะเด็กจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้
ครับ ครับผมโอ้กิจกรรมน่าสนใจนะครับถ้า
นะ สาธุ อืม
ท่านใดสะดวกที่จะมาร่วมงานก็คือ
อืม
ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ
ใช่ทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยที่วัดเทพธิดารามนะครับ
ใช่ใช่แล้วก็ยังมีการแสดงโชว์ด้วยนะ
ครับ
ก็จะมีการรำนานาชาติการรำของเอ่อ กลุ่มที่เขาฝึกแบบโชว์นานาชาติได้เลยเรียกว่าในอาเซียนสิบประเทศเนี่ยเขาจะมีเพลงเป็นทั้งไทยและอังกฤษแล้วก็จะรำโชว์สวยงามมากแล้วจะมีโนรามาจากภาคใต้มารับโล่รางวัลด้วยมีพิธีมอบโล่คนดีศรีสุนทรด้วย
ครับผม ครับ
ก็จะมาโชว์โนราซึ่งเป็นเอ่อ อะไรอะวัฒนธรรมที่ ยูเนสโกประกาศให้เป็น อะไรอะ
ศิลปะ
เออศิลปะที่จับต้องไม่ได้เออได้รับรางวัลจากยูเนสโกด้วยอันนี้ก็ถ้าหากว่าใครอยู่ใกล้หรือว่าสนใจเรื่องสุนทรภู่เรื่องโครงฉันกับกรวันนั้นไม่น่าพลาดนะสาธุ
ครับ ครับผมก็อยากจะให้ทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมที่วัดเทพธิดารามนะครับเดินทางมาก็สะดวกนะครับ
อืม สะดวกรถราวิ่งได้รอบวัดนะมาได้หลายสาย
ครับผม วันนี้ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับที่เมตตาแสดงธรรมครับผม
สาธุ
ท่านผู้ชมครับท่านสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะครับแบบนี้เช่นเดิมนะครับหรือสามารถติดตามรับชมเทปเก่าของเราใน YouTube wat praram9 นะครับวันนี้เวลาของผมหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ